สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมชื่อโนนะครับ ขายวัสดุปูพื้น วันนี้วัสดุปูพื้นที่โนจะมาแนะนำอะครับ จะเป็นวัสดุปูพื้นที่ไม่ต้องใช้กาว ใช้การเข้าลิ้นในการติดตั้ง จะมี2ตัว จะมีตัวนี้ ขอโทษที มีตัวนี้ กับตัวนี้ ซึ่งเข้าลิ้นเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวโนจะมาอธิบายทีละตัวนะครับ คือตัวนี้เขาเรียกว่า SPC มันก็จะมีทั้งหมด 9 ลาย SPC คืออะไร SPC คือหินผสมกับพลาสติก แล้วมันดียังไงล่ะ ก็เนื่องจากมันเป็นหินและผสมกับพลาสติก ถ้าโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรื่องของความทนทานอย่างเงี้ย ก็คือจะช่วยในเรื่องของพวกนี้ได้ ไม่บวมน้ำ ปลวกไม่กิน แล้วก็เสียก็คือสามารถซ่อมแซมได้แผ่นต่อแผ่น เนี่ยดูลาย คืออันนี้แสงมันอาจจะกระทบหน่อยนะครับ มันก็เลยแบบว่าสีที่มันจากในแคตตาล็อกที่โน้ตถืออยู่อะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แล้วก็ความหนาอยู่ที่เท่าไหร่ ความหนาอยู่ที่ 4 มิล ลามไฟไหม ไม่ลามไฟ เนี่ยลายก็จะมีเป็นโทนสีขาว สีโอ๊ก สีเทา แนววินเทจ เห็นไหม ก็เลือกแล้วแต่ความต้องการของคุณลูกค้าเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ สามารถขอตัวอย่างโน้ตได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวโน้ตจะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าเผื่อว่าท่านใดที่แบบว่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีบริการติดตั้งด้วย แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เข้าลิ้นเหมือนกัน มี9ลายเหมือนกัน แต่ตัวนี้วัสดุมันเป็นไวนิลอะครับ ก็คือจะมีความยืดหยุ่น แต่คุณลักษณะก็จะคล้ายๆกับตัว SPC เนี่ยแหละครับ แต่ว่าคิดซะว่าแบบว่า เฮ้ย เรามีลายสีมีลายอะไรเงี้ยที่เลือกเพิ่มขึ้นนะความหนาก็4 มิลเหมือนกัน แต่โทนสีก็จะใกล้ๆเคียงกัน อันนี้เป็นภาพที่ปูแล้ว นี่เดี๋ยวหนูจะพาไปดูแบบว่าพื้นที่แบบว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ว่าปูเสร็จแล้วเป็นยังไง แต่เดี๋ยวก่อนลืมไปก่อนไปดู จะลองสาธิตวิธีการติดตั้งให้ดู คือเนี่ยมันจะมาเป็นแผ่นนี้ จะมีเขี้ยวอยู่2ด้านใช่ป่ะ มีด้านที่เป็นด้านใหญ่กับด้านเล็ก เห็นไหม ด้านใหญ่กับด้านเล็ก อันนี้ด้านใหญ่ อันนี้ด้านเล็ก สองอัน เนี่ย คือถ้าพื้นแบบพื้นเราเรียบเลยนะ หรือว่าบางทีเป็นพวกพื้นกระเบื้องเซรามิกอะไรเงี้ย ก็ปูโฟมรองไปใช่ป่ะ แล้วก็ เดี๋ยวขอยกอันนี้นิดนึงนะ เดี๋ยว พอดี ทำตัวคนเดียวมันก็เลยแบบว่า ตอนนี้ยังไม่มีตังจ้างแอดมินเพิ่มเลย ก็เลยยังไม่มีคนช่วยถือกล้องให้ก็เลยต้องแบบคนเดียวไปก่อนเนี่ยเห็นปะใส่เข้าไป ปึ๊บเนี่ยคอยคนดูเนี่ยมาดูแล้วก็อุดหนุนเยอะๆเนี่ยจะได้มีแอดมินทำเพจให้มันแบบ มันก็จะอย่างเงี้ยครับเรียบร้อยเห็นไหมเข้าแล้วการปูก็มีอยู่ประมาณ2 ถึง 3แบบครับก็จะเป็นปูพวก ปูลายก้างปลาแล้วก็ปูแรนดอมคือปูไปเรื่อยๆเลย ปะเดี๋ยวพาไปดูครับที่ว่าปูเสร็จแล้ว นี่ จริงๆตัวนี้ก็เป็นวัสดุปูพื้นหมดเลยแต่ว่ามันคือมันจะคนละแบบแต่ว่าเมื่อกี้ที่โน้ตแนะนำไปครับก็จะเป็นตัวรุ่นที่เป็น SPC ใช่ป่ะกับเป็นกระเบื้องคลิกล็อก ก็อย่างตัวนี้ครับจะเป็น DSPC 03ที่เป็นตัว SPC แล้วก็ตัวนี้จะออกโทนเทาๆหน่อยตัวนี้จะเป็น DPC 04คืออันเนี้ยต้อง คือแสงมันอาจจะกระทบหน่อยนะครับถ้าเผื่อแบบว่าอยากจะ ขอพวก ตัวอย่างสินค้า หรือว่าแคตตาล็อกอะไรเงี้ยแจ้งโน้ตได้เลย ยังไงเดี๋ยวจะส่งให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เนี่ยครับอันนี้คือยืนยันได้นะครับว่าบริษัทมีตัวตนแน่นอนครับอันนี้คือถ่ายทำ ที่บริษัทเลย เดี๋ยวโน้ตจะพาไปดูครับว่า ส่วนกังวลแบบพวกเรื่องสต็อกหรือเปล่าอะไรเงี้ยสั่งของนานไหมอะไรเงี้ยอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูสต็อกกัน เนี่ยคืออันไหนจะเดินมาครับอันนี้คือสต็อก ที่บริษัทโน้ตคือโน้ตจะแนะนำหน่อยคือที่บริษัทที่ของที่โน้ตขายอยู่อ่ะ คือว่าโน้ตขายหลายตัวมากวัสดุที่โน้ตขายนะเดี๋ยวโน้ตบอกก่อน ก็จะมีพวก ลามิเนตพื้นไวนิลพรมอัดพรมทอพรมแผ่นกระเบื้องยางทากาวกระเบื้องยางที่แบบว่ามีกาวในตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวพวกอุปกรณ์การติดตั้งอ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยว โน้ตจะมาทยอยรีวิวนะครับฝากกดติดตามแล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อว่ามีตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะได้แบบรู้แล้วก็อัปเดต เนี่ยครับเห็นไหมมีตัวพรมมี อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวพื้นกระเบื้องยางเห็นไหม แล้ว เห็นไหมครับไม่ต้องกลัวเลยครับเรื่องที่แบบว่าในกรณีที่แบบว่าจะไม่มีสต็อกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้หมดแค่นี้นะเห็นไหม เดินเข้าไปในนี้ ด้วย เห็นไหม คือพรมเราก็รับปูนะคือพรมอะโน้ตทำเป็นพวกพรมแบบพวกปูแบบว่าพวกปู บูธงานอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ ถ้าเป็นพวกแบบงาน SPC DPC อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ ไอพวกตัวคลิกล็อกที่โน้ตเสนอไปอันนั้นก็เป็นพวกแบบงานตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ส่วนสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็คือติดต่อตาม ลิงก์เดี๋ยวโน้ตแปะลิงก์ไว้ให้นะ ตรงนี้นะ เห็นไหม โอเค หรือว่า add โน้ตมาก็ได้ครับ ที่ Line ID N Norway O Osaka T Thailand E England S Singapore J Japan ครับผม โอเค เนี่ยครับ นี่ครับเบอร์ติดต่อ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ